俺は浦部判事。よろしくな。
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนครับ สวัสดีรอบที่2นะฮะถามว่ารอบแรกไปไหนก็คือรอบแรกไลฟ์นะฮะแต่ว่าเน็ตเน่า เน็ตเน่าไม่พอนะครับถึงขั้นดับเลยทีเดียว <laughs> เน็ตดับไปเลยครับโอ้โห โคตรแย่เลยผมก็เลยเปลี่ยนจากการไลฟ์นะครับ เป็นการอัดคลิปดีกว่าเพราะว่า มันมีวิเคราะห์ตัวละครช่วงแรกๆด้วย ถ้าเสียงมันตะกุกตะกักนะเดี๋ยวมันจะฟังไม่รู้เรื่องนะครับ โอเคครับก็สำหรับวันนี้ครับผมก็จะมาเปิด gacha สักหน่อยก็จะเป็น gacha นะครับที่ทำ ID สำรองครับโดย ID สำรองนะฮะก็จะเป็น ID ที่ไม่ได้จริงจังมากเหมือน ID หลักครับ และ ID หลักของผมเป็น ID RS นะครับเพราะฉะนั้นถ้าตัวละครที่เป็นตัวละคร RS และมี buff พลังทีม RS พวกนี้เนี่ย ผมจะไม่กดใน ID นี้ครับจะไปกดพวกทีมมีน้อยหรือทีมยุโรปแยกย่อยกันไปเลยครับวันนี้จะกด3ตู้ครับตู้สเปนตู้สวีเดนครับและก็ตู้ดีมเฟสอย่าง levin ครับ โอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมก็จะไปดูแมนยูเหมือนกันนะแมนยูสเปอร์ครับ 1 ทุ่มครึ่งอีกประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ผมขอคุยเกี่ยวกับตัวละครตู้วันนี้กันเลยดีกว่าว่าตัวไหนมันดีบ้างและมีกราฟพลังให้ด้วยใครกดแล้วก็มาดูกันได้นะฮะ มาดูกันที่ตัวแรกครับวาเลรอนครับ2ตัวนี้ครับเป็นตัวยุโรปเท่าที่ผมรู้นะมันไม่ limited นะมันน่าจะลงตั๋วครับ วาเลรอนเป็นตัวสเปนครับตอนแรกนึกว่าเล่น DM ได้ไม่ใช่นะครับ forward AM ครับกองหน้ากึ่งปีกครับ2ตำแหน่งตัวละครสีฟ้าครับและตัวนี้มีความสามารถทีเด็ดคือ passive ของมันครับ Inside ครับเอาไว้ส่งข้ามหัวนั่นเองครับ วาเลรอนเป็นตัวละครที่มีพลังส่งสูงมากๆนะครับ ก็ เวลาที่เราส่งข้ามหัวคู่ต่อสู้เนี่ยมันจะบล็อก auto ตัดบอลอ่ะมันก็มีหน้าที่หลักก็คือนั่นแหละครับโยนข้ามหัวให้กองหน้าหวดครับ ส่วน skill ที่ให้มาครับ มีท่าส่งแรง560ท่าเลี้ยงท่ายิงท่าชิ่งแรง550ลงถึง555ซึ่งถือว่าแรงเพียงแต่ว่าตัวนี้มันไม่มีท่าเสียบนะฮะโอ้โหละปวดร้าวกันเลยไม่มีท่าเสียบนี่ น่าจะบอกกันพอสมควร มาดู buff กันบ้างครับ buff เป็นบอลนะฮะ debuff บวก8ลบ5ถ้านับกันแบบเพียวๆไม่รวมโลกนี่ก็ถือว่าเยอะที่สุดแล้วไปกับ13ครับอยู่กลางสนามอยู่หน้ากรอบเขตโทษบวกพลัง 10% นั่นหมายความว่าหากคุณเลี้ยงเข้าไปยิงในกรอบเขตโทษนะฮะไอ้ที่บวก 10% ตรงนี้นะครับไม่ได้นะไม่ได้ ต่อมาครับทีเด็ดครับ combo กับ passive เมื่อส่งบอลให้ตัวยุโรปนะครับตัวละครยุโรปนะครับ จะได้รับ buff บวกพลัง 8% เทพอ่านทาง 30% มิตรภาพตัวยุโรปนะฮะ 4% แม้ว่าตัวละครนี้จะเป็น RS นะครับ แต่ก็สามารถลงคู่กับไอ้พวกทีมหมีน้อยที่เป็นตัวยุโรปได้ เพราะว่ามันเน้นสัญชาติเนาะ มาดูกราฟพลังกันบ้างครับสำหรับวาเรรอนนะครับเป็นตัวที่มีกราฟพลังที่ค่อนข้างสวยครับ แต่ก็มีจุดอ่อนหลักๆอยู่ 2 อย่างครับนี่นะฮะกราฟพลังโดยคุณร็อกฟอกครับ พลังครับพลังยิงอยู่ที่ 1,058,000 ถือว่าแรงนะฮะถือว่าแรงแต่ความแรงอันนี้คืออยู่หน้ากรอบเขตโทษนะเมื่อเข้าไปในกรอบเขตโทษครับพลังการยิงจะเหลือประมาณ 1,013,000 เท่านั้น ก็ยังถือว่าพอยิงได้ครับมาดูความสามารถเพิ่มเติมครับเลี้ยงส่งดีนะฮะโอ้โหเกือบล้านครับอย่างโหดโดยเฉพาะส่งนะครับโหดมากๆเลย ตัดบอลครับมีเทพอ่านทานะครับดักถูกอยู่แน่นอนจุดอ่อนครับที่ผมบอกว่ามีอยู่2จุดจุดแรกครับก็คือมันไม่มีการเสียบบอลนะไม่มีท่าเสียบบอลครับโอ้โหเลี้ยงผ่านสบายใจแน่นอนและที่สำคัญครับตัวละครนี้ไม่มีการบล็อกท่านะฮะโอ้ท่ามันน้อยนะ มันโดนพวกบล็อกท่าเล่นงานแน่นอน แต่โดยรวมนะฮะคุณก็รู้ว่าไอ้พวกเก่งๆไอ้พวกที่อยู่ระดับซุปตาเนี่ยมันจะใช้ตัวนี้กันแบบไหนครับนั่นก็คือส่งข่าวครับ4ดาวครึ่งนะครับโหดแน่นอนครับ โหดแน่นอนไอ้พวกตัวระดับท็อปที่เล่นทีมยุโรปนะครับมันต้องจัดตัวนี้มาส่งข่าวข้ามหัวแน่นอน บาเลรอนนะฮะ มาดูตัวที่2ครับรามอสครับรามอสเป็นกองหลังแน่นอนอยู่แล้วแต่รอบนี้นะฮะ เป็นกองหลังที่เน้นอยู่ด้านข้างเพราะว่ามี passive บวกพลัง 10% เมื่ออยู่ริมเส้นครับนั่นหมายความว่าเล่นกองหลัง4ตัวก็จะดีที่สุดครับ ความสามารถครับกลมๆครับเป็น all rounder นะแล้วก็มีท่าบล็อกซึ่งถือว่าแรงมากๆ560มาให้ด้วยส่วนท่าอื่นๆนะครับอยู่ระดับกลางๆครับก็น่าแปลกใจอยู่เหมือนกันนะ อยู่ริมเส้นเก่งแต่ให้ท่าบล็อกมาแรงสุด <laughs> กวนละกวน มาดูกันที่บอลนะฮะบวก8ลบ5เหมือนเดิมซึ่งไอตัวนี้บวก8ลบ5เนี่ยผมบอกไว้เลยนะฮะ ไปกับบวก13ก็ถือว่าเยอะที่สุดเหมือนกัน เมื่อแพ้ match up นะครับจะลด force คู่ต่อสู้นะฮะถือว่าดีครับลด force ท่ายิงนะ ทำให้เพื่อนร่วมทีมที่เป็นตัวยุโรปนะบวกพลัง 3% เมื่อเจอกับตัวสีฟ้า และบวกพลังผู้เล่นยุโรป 4% ครับ แล้วก็นี่นะฮะ ฟื้นตัวไว 80% ครับตัวละครนี้มีจุดอ่อนหลักๆก็คือไม่มี auto ตัดไม่มี auto block ครับ แต่ว่ายังมีฟื้นตัวไว 80% เนี่ยเวลาที่โดนส่งข้ามหัวเนี่ยมันยังฟื้นตัวมา match up ได้ก็ยังถือว่าไม่แย่จนเกินไปนัก กราฟพลังแล้วก็ดาวนะฮะเรื่องกราฟพลังเนี่ย พลังเนี่ยถือว่า เกมรับเนี่ยเอาเรื่องส่วนเกมรุกนี่ก็ถือว่าเอาได้ เลี้ยงส่งครับ อีกฝั่งดักทางไม่ถูกเนี่ยเรียบร้อยแน่นอนเพราะว่าพลังขนาดนี้ไม่ธรรมดานะ ส่วนเกมรับครับ ถือว่าสูงครับอาจจะไม่ได้เวอร์มากแต่ก็ถือว่าสูงมากๆนะ มาดูดาวกันบ้างครับดาวครับผมให้ไว้4ดาวนะครับสำหรับรามอสตัวนี้ครับ ส่วนอีก2ตัวที่เหลือนะฮะเป็นตัวละครข้างตู้กากๆเลยอันนี้ปูโยตัวเก่าแล้วฮะไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วจริงๆครับ อาจจะพอแบบ มีประโยชน์อยู่บ้างแต่ผมว่าใช้ตัวอื่นเถอะ แล้วก็อาโมรอสนะครับไม่ไหวอันนี้โคตรแห่งความไม่ไหวเลย <laughs> นั่นหมายความว่าตัวละคร4ตัวนะฮะมี2ตัวตัวใหม่ที่ใช้ได้ที่เหลือคือเกลือทั้งหมด แล้วก็เดี๋ยวมาดูกราฟพลังเพิ่มเติมนะครับที่ติดไว้ในรอบที่แล้วครับ2ตัวละครสวีเดนครับมาดูกันที่ตัวแรกครับก็คือลาสันครับลาสันเป็นกองหน้ากึ่งปีกนะฮะเป็นสายทำเกมอยู่แล้วเพราะว่า พลังยิงอ่ะมันไม่ไหวไงตัวละครนี้นะครับ แม้ว่าจะ full นะครับ พลังยิงน่าจะยิงโกเมตายากนะฮะ มาดูความสามารถครับ stamina ใกล้หมดบวกพลังแล้วก็เวลาที่เรายิงพลาดนะฮะดอก2จะบวกอีก 30% แต่ถึงจะบวกทุกอย่างแล้วนะฮะ ก็แรงไม่ถึงล้านอยู่ดีก็เรื่องยิงก็ตัดทิ้งไปได้เลยครับตัวละครนี้ครับโดดเด่นเรื่องการยิงไกลแล้วก็ เวลายิงไกลเนี่ยพลังไม่ลดเลยนะแล้วก็ยิงมุมแคบก็พลังลดช้าอีก ซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยมันเอาไว้แบบตอดมากกว่า ที่เด็ดคือ buff พลังครับทำให้ตัวละครอย่าง levin โบลินเฟเดริกนะครับเลี้ยงไกล3เท่าและมิตรภาพ 4% และบอล 9% ความเก่งกาจได้ประมาณ3ดาวครึ่งเท่านั้นนะฮะหรือ4ดาวถ้ารวม buff ครับ แต่อีกตัวหนึ่งครับไม่ธรรมดาแน่นอนคู่หูร่วมตู้ครับเฟเดริกครับตัวนี้โหดจริงโหดจังนะครับ ความสามารถอยู่กับผู้เล่นต่างชาติบวกพลัง 10% โอ้โหเราต้องลงกับผู้เล่นต่างชาติอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น full แหละครับ full แหละไม่ full ก็เกือบๆแต่จะ full จริงๆก็คือเมื่อชนะ match up นะครับจะ buff พลังผู้เล่นยุโรปนะรวมถึงตัวเองครับ 5% ทั้งทีมซึ่งถือว่าดีมากๆนอกจากนั้นครับยังมีการส่งให้ forward AM นะครับจะบวก force อีก 5% ด้วย force นะฮะไม่ใช่ stat ถือว่าดีสุดๆไปเลย มิตรภาพ 4% มี auto ตัดบอลครับทำให้โบลิน levin ลาสันนะครับใช้ท่าได้อีกครั้งตอนพลังงานใกล้หมดครับ buff มิตรภาพ 4% และ มีบอล debuff ด้วยโดยรวมแล้วตัวนี้ของดีนะฮะ5ดาวครับ ยิงแรงใช้งานง่ายครบเครื่อง มา ตอนที่ผมอัดคลิปอยู่ในขณะนี้นะครับยังไม่มีข่าวเพิ่มเติมเกี่ยวกับตู้ใหม่ใหม่กว่านี้นะใหม่กว่าเลโอที่จะมาวันที่11ยังไม่มีนะยังไม่มี ผมจะกด3ตู้โดยจะเริ่มจากตู้ใหม่ก่อนเลยละกันกด4 step เท่านั้นหรือถ้าได้วาเลรอนผมจะหยุด
俺は世界一のサッカー
เพราะว่าลามอสผมเฉยๆ
よし、ここだ。
ท่าเหมือนกันนะเนี่ย ยังไม่มา มัลติที่2ครับ
なんだかワクワクしてきちゃって。
ก็ยังไม่มา นี่คือ SSR ยังไม่มาเลยนะ เพราะว่ามันการันตีนะครับ ตู้ละ1ใบ ถ้าออกใบเดียวก็คือเกลือนั่นแหละ คือ1ใบเนี่ยมันได้อยู่แล้วไง ถ้าออกมาใบเดียวมันก็ไม่น่าตื่นเต้นอะไร ออกขั้นต่ำอะ1ใบอีกไหมล่ะ นั่นไงกูว่าแล้ววันนี้มันแปลกๆ น่าเสียดายที่ผมไลฟ์ไม่ได้ผมกด gacha ผมชอบไลฟ์มากกว่า แต่ไม่เป็นไรครับ
夢は
เฮ้ย
自分の力で勝ち取るものなんだ。
ดูไหมว่า ไม่เอาตัวเก่า ไม่เอาตัวเก่าขอร้อง
ナトレイ
เฮ้ยตัวใหม่แน่นอนครับแบบนี้ปิดไฟบาเลรอนผมจบเลยนะผมจบเลยผมข้ามไปตู้อื่นเลยนะฮะเพราะว่ารามอสผมเฉยๆ เลออนดิกและลามอสโอ้โหมันเหมือนรู้มีไมโครโฟนติดที่ตรงไหนหรือเปล่าไปต่อสิครับ เฮ้ย stadium สีทองครับ stadium สีทองเอาละมึง
なんだかワクワクしてきちゃって。
มาครับหน้าตู้เป็นใครเท่านั้นเอง นานๆน่าจะมาต่อเนื่องแบบนี้ ใคร ปูโย เก่า เฮ้ยมาอีก3มัลติรวดเหรอมันต้องมาแล้ววะ
roberto とサッカーをするのは本当に楽しいよ。
มันต้องมาแล้วครับ มันต้องมาแล้ว ออกขนาดนี้ต้องมาแล้ว ไม่เอาตัวเก่า ไม่เอาลามอส ไม่เอ้ย แม่งเอ้ย
俺は
มึงเอามาอัปเกรดมึงก็ไม่ปรับความสามารถให้มันมันก็เลยกะ โอ้โหเลวิล โอเคครับไปไว้กันที่ step 8นะครับออกลามอสผมก็ไม่ตามไฟล์หรอกฮะ คือ400บอลผมเพียงพอ
夢は自分の力で勝ち取るもの。roberto とサッカーをするのは本当に楽しいよ。
ปิดไฟครับโชะเข้าให้และ
頑張ってね。
ยานะโอ้โห โอเค โอเค <coughs> ถือว่าครบต่อไป ลงมาเลื่อนลงมาครับไปดูตู้ เหล่าลูกหาบของสวีเดนครับ เวตลิกและลาสันจะได้ทั้งคู่เลย ต้องได้ทั้งคู่เลยดีกว่าเพราะว่าจะเอาไปเล่นแก๊งสวีเดน combo มีเสียงเฮียวงะ skip ไปเลยละกันโอ้โห มันออกน้อยนะ SSR แต่ผมก็บ่นมากไม่ได้เพราะตู้ที่แล้วมันครบ เฮ้ยมาได้ไงวะโอ้โหแล้วมันตัวเก่าอะครับ เห็นมันนิ่งๆนะผมก็ไม่ได้ผมก็ skip ไป ไม่ได้มียูเมวงยูเมวะ
俺は
โอเรวะเอาที่ผมว่าหลุด rate ครับ
行くぞナトレーザー。
หลุด rate ครับ เรียบร้อยเนมา multi ที่5ครับยังไม่มาสักตัวแล้วกูต้องการ2ตัว ความชิบหายมาแน่นอนทรงนี้แน่นอน โอ้โห ลาฟาเอล multi ที่6เสียงเฮียวงะอีกแล้วเสียงเฮียวงะคือหลุด rate นะครับ พีแอร์ครับเก่ามาก multi ที่7ผมต้องการ2ตัวเนี่ยถ้ามาทรงเนี่ยน่าจะต้องวน น่าจะต้องวน
行くぞ翼くん。
รอบที่แล้วผมวนจนสุดซอยอ่ะคุณคิดดูแล้วกันไม่มาฮะ โอ้โหออกลูกเดียวเน้นๆล้วนๆไม่มีแถม multi ที่8ครับ multi การันตี
夢は
มาอยู่แล้วแหละอยู่ที่ว่าใครเอาเฟเดริกมาก่อนให้ใจชื้น
本当に楽しいよ。
รอบที่แล้วผมโดนลาสันไป4ตัวนะโคตรแซดเลย แล้วออกลูกเดียวด้วย ก็ยังคงเป็นลาสัน กูเริ่มแค้นละเคแลบมันจะเฮฮาเกินไปละเฮ้ยเอาเฟเดริกมาทันทีผมไม่เคยเปิดได้เฟเดริกเลย สเตเดียมสีทองนะแต่เป็นเสียงเฮียวง่า ก็คือหลุด rate ผมไม่เคยเปิดได้เฟเดริกเลยครับ
俺は
เพราะว่าไอ้รอบที่แล้วที่ได้คือแลก
よし。
ต้องแลกอีกไหม รอบนี้กูต้องแลกอีกไหมดูซิโอ้โหเกลือชิบหาย สีดานมาไม่เอามีแล้ว multi ที่11ครับ
夢は
ยูเมวะ
力で勝ち取るものなんだ。
เอาอะ ยูเมวะแปลว่าเอาว่ะหน้าตู้มาว่ะ ระลึกชาติสีทองเฟเดริกแน่ๆผมสัมผัสได้มาเถอะ มาเถอะ come on จอเลยกู ปัดกันเลยโกลาสันอีกแล้วมึงรักอะไรกูนักหนาเนี่ยโอ้โห2 ID กูเปิดมาได้6ตัวเนี่ย เป็นอะไรกับกู
いいゲームをしよう。
ปีเอครับต่อครับมาถึงที่13ครับ สุดทุกดอก
行くぞ翼くん。
สุดทุกดอก เกลือนะ multi ที่14แล้วจะกลางซอยแล้ว
俺の味方だ。腕を上げたな、翼。
roberto とサッカーをするのは本当に楽しい。
เฮ้ยไฟแดงว่ะ ไม่แน่ มาไหมมีไหม มีครับหลุดเลทลูกเดียวด้วย โอ้อย่างน้อยแฟร์ก็ยังไม่มาวะ เฮ้อ skip เลยแล้วกัน เฮ้ยมาว่ะหน้าตู้บุญนาคมาก่อนใครหน้าตู้เนี่ยโอ้โหมันต้องเฟเดริกแล้ว come on อย่าช้า come on โอ้พี่ดิกอีกแล้วไม่เอาครับโอ้แย่เลยแย่มากแย่สุดๆจะเกลือไปไหนนี่ต้องไปลุยตู้ levin ต่ออีกนะ ไม่เอาเว้ยสุดซอยรอบนี้ไม่เอา
夢は
การันตีรอบที่2ครับต้องเป็นเฟเดริกแล้วล่ะมันจะลาสันไปไหนจะรักกูไปไหน
本当に楽しいよ。
ไม่มามึงก็ล็อกก็ล่ะกูว่า ไอ้เหี้ยมันล็อกชัดๆล็อกชัดๆทำไมมึงทำกับกูแบบนี้
行くぞ翼くん。
โอ้โหปูโย โอ้ double ปูโยกวนตีนกูขึ้นเรื่อยๆ ออกยากยังออกเบิ้ลได้ ไอตัวอัพเรทไม่ออกวะนี่จะ20 multi นี่กูจะสุดซอยใช่ไหม โอ้ยแฝดมาจนได้โอ้มันมาจนได้มันมาแล้วมันมาแล้วไอ้แฝด multi ที่19ครับ
全てが俺。
เฮ้ยมึงจะสุดซอยอีกเหรอ ทำจริงไงใจร้ายยิบหายมึงออกมาทำไมจะลาสันอ่ะ3-4 ตัวเนี่ย ไอดีที่แล้วมันก็4-5 ตัว5 ตัว
あれを試すんだね。
มาไหม ไม่มีครับเงียบกริบ
心臓病なんかには負けない。
จัดไปต่อเลย ไปเลย กูเศร้าใจชิบหาย
全てが俺の。
22 22ชักจะไม่ขำละ
行くぞ翼。
เปิด รอเปิดรอครบรอบไม่ใช่ว่าให้เปิดจนบอลหมดในวันนี้มึงรีบๆมาได้แล้วกูก็เริ่มเครียดแล้วนะ ไอดีรอไอดีสำรองก็จริงนะแต่ก็มันมีราคาของมันเพราะฉะนั้น มึงรีบมาใน multi การันตีนี้แหละ24ผมจะได้เอาแต้มไปแลกเหรียญตีบวกก็ยังดี การันตีรอบที่3ครับเฟเดริกแม่งต้องมาแล้วมาลาสันมึงจะมาทำไมเยอะแยะกูไม่เข้าใจ กู skip เลยเดี๋ยวอ่ะมึงจะลาสันอีกไหมมึงกล้าเหรอโอ้โหมึงกล้าจริงไม่ไหวละ <laughs> จะหาไปไหน กะเปิดชิวๆ กะเปิดชิวๆ กูกลับมาชิวๆ ชิวไม่ออกแล้วสิ
俺と diaz でアルゼンチンゴールデンコンビだ。
อ่ะอีก200บอลก็สุดซอยละไม่มีอะไรจะสูญเสียละพวกมึง อย่างน้อยมาก่อน เอาแต้มไปแลกเหรียญโอเค โอเค พอแค่นะขั้นต่ำสุดละ อ๋อทำไมว่าตัวเดียวกัน 4-5 รอบแล้วมึงออก2 ID นะเท่ากับออกลาสัตว์มาแล้ว9ดอกนะฮะเฟเดริกไม่มีเลย โคตรเกมแห่งยุค เอาละครับการันตีตัวหน้าตู้2เท่า
roberto とサッカーをするのは本当に楽しいよ。
มีโอกาสไหมมีโอกาสไหม skip ไปเลยละกัน เรียบร้อยครับโอกาสอยู่ที่ไหนครับไม่มีฮะ เอาเกลือไปกิน และก็ multi ที่29กูจะสุดซอยอยู่แล้ว
行くぞ翼くん。
เรียบร้อยแน่ๆ
俺はただひたむきに。
すべて
行くぞ翼。
俺がオランダのゴールゲ
อ่ะการันตีรอบ4ผมยอมการันตีรอบ4เพื่อมาลุ้นแลกเหรียญ เพราะฉะนั้น พอละลาสันมึงพอแล้วนะครึ่ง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 ผมกดครึ่งครึ่ง8 ทีแล้ว มึงออกลาสัน8 ดอกไม่ได้
あれを試すんだね。
มึงต้องเป็นเฟเดริกแล้ว Come on โอเค
芸術的なサッカー。
ควรดีใจไหม ก็ควรจะดีใจดีใจก็เฮียแล้วแบบแปลกเงี้ย เอาหินตีบวกมาก็ยังดี ลาสันนี่กูต้องแลกด้วยปะโอ้โหตัวเยอะชิบหาย แลกแต้มไปเลยแล้วกันจบ คิดมาก แทบสิ้นเรี่ยวแรงใน2ตู้ เอาละ เอาละ
腕を上げたな、翼。
levin
サッカーをするのは本当に楽しいよ。
เมื่อกี้ผมเจ็บปวดมาก กับลูกหาบของพวกมึงโดยเฉพาะไอ้เฟเดริกเพราะฉะนั้นรอบนี้มึงมาไวๆเอ้ยมาว่ะเฮ้ยเฮ้ย เลวิล
俺の
เอาเลยไหม Come on อูลาเบะกูมีแล้วไม่เอาโอ้อะไรเนี่ยดอกแรกมา นึกว่าจะมาไวเฮ้ย
自分の力で勝ち取る。絶対に俺たちが勝つ。
เฮ้ย levin นายจะมาจริงๆใช่ไหม
僕もここで負け
นายจะว่องไวใช่ไหม2 ดอกติดครับคุณผู้ชม ไม่ใช่เล่นๆละ ไม่ใช่เล่นๆละ
転んだら起き上がれ。
เอาละใคร Come on
一点も決めさせない。
โอลินมาแล้วครับเหลือ levin เหลือ levin เอาแบบจบไวสุดๆไปเลยละกัน
もう俺は誰に。
เสียงเดียวนะกู skip เลย
エース殺しのそうだとは俺。この世界で生き残るために。
ต่อไป
俺は
โอเรวะครับไม่ใช่ยูเมวะนะยังไม่มาครับยังไม่มา ยังไม่มา
こうして出会えて。
ต้องการรีวิวเท่านั้น มาเลยพี่ ที่รอสุดซอยท่ามึงเท่มาก
夢は
มาโอ้โหชมปุ๊บมาเลยผมว่าชัวร์5 multi ได้ครบ
ワクワクしてきちゃって。
ชดเชยไอ้ลูกหาบ2ตัวเมื่อกี้ปิดไฟด้วยโอ้โหทรงนี้มาแน่นอนครับ ไปเลยแล้วกัน levin
仕事しカルスのフィールドの破壊神は無敵。
levin come on จบที่ตรงนี้ แม่งเลย เครียดเจเฟเดริกลาสันจริงๆ <laughs> โอเคครับก็สำหรับอันนี้เป็นคลิปนะครับคลิปพรีเมียมเนาะ เพราะว่าผม live stream แล้วก็มีปัญหาคือเน็ตมันไม่ดีนะคือเน็ตมันกากอะครับ พอเน็ตมันกากแล้วพอไลฟ์ไปมันกระตุกมันก็คนดูไม่มีความสุขคนไลฟ์ก็เครียดครับเพราะฉะนั้นผมเลยอาจเป็นคลิปทำเป็นพรีเมียมดีกว่า โอเคครับเดี๋ยววันนี้ผมไปก่อนนะครับวันนี้บอลเยอะนะใครชอบดูบอลอย่าลืมไปติดตามดูบอลด้วยแล้วก็ต้อง description นะครับ หากใครสนใจ ID ดองบอลนะ คุณก็สามารถติดต่อผมมาได้เลยและแน่นอนครับหากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด sub กันด้วยผมไปก่อนแล้วครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ นี่ไงโบลินแห่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
よ、俺はブローリンだ。よろしくな。